ครอบครัวฉันอยู่ในย่านคนจน แต่อย่างน้อยเราก็อยู่ในนิวยอร์ก ฉันชอบมันนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณก็ควรมุ่งสู่ดวงดาว อ้าวไง ฉันชาร์ล็อต สวัสดีนะ ฉันอายุสิบเจ็ด และฉันชอบถ่ายรูป วันหนึ่งกริ่งประตูบ้านเราก็ดังขึ้น พ่อฉันมาหา แต่ฉันไม่เรียกพ่อ เขาทิ้งแม่กับฉันให้ดูแลตัวเอง ช่วงนี้ฉันลำบากเนอะ คุณมีตอนไหนไม่ลำบากบ้าง จะจ่ายค่าเลี้ยงดูเหรอ เพกกี้ ฉันบอกแล้วไง ฉันกำลังเจอเรื่องหลายอย่าง ก็เลยไม่มีเงิน ขอยืมหน่อยได้มะ คุณไม่ถามสักคำว่าลูกเป็นยังไง แต่กลับมาขอเงินเหรอ ไสหัวไปเลยไอตัวภาระ แม่ฉันแทบไม่ร้องไห้ ท่านแข็งแกร่งแล้วก็แบกท้องฟ้าเอาไว้ได้เลย แต่วันนั้นแม่สะอื้นไม่หยุดเลย แม่โอเคจ้ะวันนี้เป็นวันใหม่แล้ว ทุกๆเช้าแม่จะให้ฉันออกไปวิ่ง วิ่งต่อไปชาลอตเหงื่อคือน้ำตาของไขมัน ปกติฉันวิ่งผ่านย่านหรูหราที่คนรวยประสบความสำเร็จอยู่กัน เพกกี้ชาลอตไงจ๊ะ ช่างเถอะเถอะลูกรัก พอเรากลับถึงบ้านแม่ก็ให้ฉันอาบน้ำผสมกากเพชร ลูกคือสมบัติของแม่ หลังจากนั้นฉันก็ต้องใช้มาร์คเสริมสวย กินมื้อเช้าดีต่อสุขภาพ และกินวิตามินเป็นกำเพื่อผิวและผมสวยสุขภาพดี จงจำเอาไว้อย่างหนึ่งนะลูก ลูกอาจจะพบเศรษฐีได้ทุกเมื่อแม้แต่ แม้แต่ระหว่างเดินไปเรียนหนูจำได้ค่ะ แม่อยากให้ฉันแต่งกับคนดีๆ น้องสาวท่านวาเลรี่เป็นคนสวยเกินจนคนผิดกฎหมาย เทียบกับเธอแล้วแม่ฉันก็ท่านฉลาดค่ะ ครูให้คะแนนวาเลรี่ดีแค่เพราะว่าเธอน่ารัก แต่ว่าแม่ฉันต้องเรียนทั้งวันทั้งคืน แม่ฉันทำงานพิเศษในโรงหนัง ระหว่างที่วาเลรี่ทำตัวชิลและได้ของขวัญจากคนที่มาแอบชอบมากมาย พวกท่านเติบโตนะวาเลรี่แต่งงานกับมหาเศรษฐี เธอไม่ได้ทำงานเลยหลังจากนั้น และทำพาสต้าไม่เป็นด้วยซ้ำ ในเน็ตบอกเอาไว้ว่าฉันต้องต้มน้ำก่อน หน้าฉันเหมือนนักเคมีเหรอ ฉันจัดการเองค่ะคุณนายสไตล์ อย่างที่คุณคงรู้แม่ฉันแต่งงานกับพ่อและต้องเสียใจภายหลัง ไอ้เลวนั้นไม่เหลืออะไรให้เลย ชีวิตแม่ฉันลำบากมาตลอด ท่านเรียนหนักมาก และในที่สุดก็เป็น ซี อี โอ ของบริษัทเล็กๆที่ไม่ทำเงินนัก สรุปแล้วคือยังไงน่ะเหรอ ชีวิตมันไม่ยุติธรรมค่ะ ครั้งหนึ่งตอนฉันอายุสิบสอง รถของเราโดนยึดไปแล้วก็เอารถมาลาก เราไปหาน้าวาลารี่เพื่อขอยืมเงินเธอหน่อย ฉันก็อยากจะช่วยนะ แต่สามีฉันไม่ชอบพวกขอทาน ขอทานเหรอ คิดกับเราแบบนี้เหรอ ชาลอตไปเถอะลูก ลูกจ๊ะ แม่จะไม่ให้ลูกพลาดเหมือนแม่ แม่จะทำทุกอย่างให้วันหนึ่งลูกได้แต่งงานกับเศรษฐี ตอนแรกฉันก็ต่อต้าน ฉันไม่อยากจะเป็นตุ๊กตาเพื่อตามหาเจ้าชาย แต่ทุกๆปีฉันก็ยอมทีละนิด ฉันเห็นว่าแม่เจออะไรมา เพราะว่าหน้าตาจืดๆของท่าน ไม่มีใครปราณีกับท่านเลย ไม่เหมือนแม่ ฉันหน้าตาสวย แม่คิดว่าหน้าตาของฉันคือตั๋วทองไปสู่ชีวิตหรูหรา ตอนที่ฉันอายุสิบเจ็ด ฉันก็ตกลงทำตามแผนของแม่ และหวังจับคนรวยๆ ไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อแม่ฉัน ฉันอยากเลี้ยงดูท่าน แต่ยังไงฉันก็หวังว่าสามีสุด perfect ในอนาคตของฉัน จะไม่ได้รักฉันแค่ที่หน้าตา และฉันจะรักเขาด้วย ที่โรงเรียนฉันรู้สึกเหมือนเป็นตุ๊กตาตั้งโชว์ หนุ่มๆตามจีบฉันเหมือนในโรงเรียนไม่มีสาวๆคนอื่นแล้ว ยกตัวอย่างเดล วันนี้หมอจะไปเดทกันเนอะ เดลนายเป็นคนดีนะแต่นายจนเกินไปสำหรับฉันเธอนี่น่าเงินจริงๆฉันไม่ได้โกรธเลยคือเขาก็ไม่ได้พูดผิดเออนั่นใครกันนะไม่เคยเห็นเธอที่โรงเรียนเราเลยฉันชอบสไตล์ที่ไม่เหมือนใครของเธอแล้วก็ถ่ายรูปไว้ทำแบบนั้นทำไมอ่ะจะเอาไปลงไอจีล้อเลียนฉันกับเพื่อนบาร์บี้ของเธอเหรอ วันนี้ไม่ใช่วันของฉันเห็นเห็นวันนี้เจอคนรวยๆบ้างไหมลูกไม่เจอเลยค่ะแล้วก็วันนี้มือถือหนูขิดอย่างสมเกียรติเพราะว่าอย่าเพี้ยนคนหนึ่งแม่ฉันคิดว่าต้องพอกันทีได้เวลาส่งฉันไปโรงเรียนเอกชนสำหรับเด็กที่กินครัวซองรูปตราประจำตระกูลเป็นมื้อเช้าแทนซีเรียลธรรมดาไก่กาลูกจะได้เจอกับหนุ่มครอบครัวร่ำรวยที่นั่นแน่แต่เพื่อการนั้นเราต้องการเงินมากกว่านี้แม่จะหางานทำเพิ่มแม่เหนื่อยมากแล้วนะหนูหางานพิเศษทำแทนดีไหมไม่มือบอบบางของลูกเอาไว้สวมเครื่องเพชรแพงๆเท่านั้นไม่ใช่ทำงานแม่เอาต่างหูทองคู่เดียวที่มีไปจำนำแล้วก็ซื้อมือถือใหม่ให้ฉันหลังจากนั้นฉันก็เตรียมตัวไปสัมภาษณ์งานเย็นนี้ไปวิ่งนะลูกต้องดูสวยเป๊ะคนรวยๆจะได้มองระหว่างจ็อกกิ้งฉันก็ทำสิ่งที่รักที่สุดก็คือการถ่ายรูปสิ่งต่างๆฉันตายขึ้นสวรรค์แล้วไงว้าวเธอสวยจังเลยระวังรถนะเธอช่วยฉันไว้ฉันเห็นเธอแล้วก็ตุ้มสมองช็อตเลยอ่ะ มันบอกว่าลาก่อนไมล์เจอกันชาติหน้าแล้วก็หนีไปเลยว่าไปฉันไมล์นะจ้าฉันรู้แล้วไมล์เป็นคนแปลกเขาประหม่ามากจนเอาแต่พูดไม่รู้เรื่องแต่เขาก็น่ารักดีและเป็นคนคุยง่ายด้วยเราคุยแล้วก็หัวเราะเขาลืมเรื่องพิซซ่าที่ต้องไปส่งเลยฉันควรกลับไปทำงานต่อแต่อยากเจอเธออีกนะถ้าเธอคือถ้าเธอไม่ขัดข้องเขาหยิบมือถือออกมาขอเบอร์ฉันไว้ฉันลังเลไมล์มาจากครอบครัวธรรมดาแม่จะว่ายังไงแม่จะคิดว่าฉันลืมเป้าหมายแล้วหรือเปล่าแต่เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ไมล์เป็นคนตลกและใจดีมันจะไปแย่อะไรได้สุดท้ายแล้วฉันก็ให้เบอร์เขาไปเดี๋ยวฉันโทรไปนายแชทมาดีกว่าแม่ฉันเอ่อช่างมันเถอะแชทมาแล้วกันนะเขายิ้มและฉันก็เห็นว่าเขามีลักยิ้มด้วยฉันเกลียดตัวเองนิดหน่อยที่ชอบมันไมล์ไปแล้วฉันก็วิ่งไปตามทางปกติแล้วมาอยู่ที่ย่านคนรวยของน้าฉันชาลอตหนูลูกอยากคุยกับน้าหน่อยไหม ฉันจะเมินเธอเหมือนที่แม่สอนแต่ฉันก็เปลี่ยนใจเอาในวินาทีสุดท้ายถ้าน้าวอลลี่ช่วยเราเรื่องเงินสักครั้งล่ะจากนั้นแม่ก็ไม่ต้องหางานทำเพิ่มแล้วบอกน้าหน่อยสิทั้งคู่เป็นยังไงกันบ้างดีมากค่ะทุกวันเหมือนการผจญภัยวันนี้เราจะมีเงินพอซื้ออาหารไหมถ้าแค่มองโลกบวกแล้วจะรอดไหมอะไรนะล้อเล่นค่ะไม่ต้องคิดมากแม่อยากส่งหนูไปโรงเรียนเอกชนแต่เรามีเงินไม่มากพอน้าทำพลาดไปตอนหนูขอเงินจากน้ารอบก่อนน้าอยากแก้ไขทุกอย่างนะน้าเดินไปแล้วกลับมาในไม่กี่นาทีต่อมาพร้อมเงินเป็นปึกชวนตื่นตาสามีน้าไม่ว่าเหรอเงินนี้ก็เป็นของน้าเหมือนกันขอบคุณค่ะเราจะคืนให้แน่สัญญาค่ะขอโทษนะชาลอตแม่ทำให้ลูกผิดหวังแม่พยายามได้งานเป็นแคชเชียร์กะดึกแต่มันไม่ไหวอะไม่เป็นไรค่ะหนูได้เงินแล้วค่ะแม่ พอแม่รู้ว่าฉันรับความช่วยเหลือมาจากน้องสาวท่าน ท่านก็โกรธ แต่ฉันก็พูดให้ใจเย็น นี่เพื่อเป้าหมายของเราเพื่ออนาคตค่ะ ไม่นานแม่จ่ายเงินค่าเทอมแรกให้ฉันที่โรงเรียนเอกชน แล้วซื้อเครื่องแบบให้ ฉันได้ข้อความจากไมล์เขาอยากเจอฉัน ลูกดูดีด้าแปลกๆนะวันนี้ ใครแชทมาหาเหรอ อ๋อ ก็แค่ เพื่อนหนูส่งมีมกล้วยร้องเพลงมาให้ดูนะคะ ฉันต้องรีบเบนความสนใจแม่ หนูเตรียมอาบน้ำให้แล้ว ผ่อนคลายระหว่างหนูไปวิ่งนะ อันที่จริงฉันไปหาไมล์ค่ะ กินได้เลย เอาหวังว่าแข็งๆนี่จะเป็นขอบไม่ใช่ฟันฉันน่ะ ขอโทษทีนะ ฉันลืมบอกไป นี่พิซซ่าของเมื่อวาน ฉันมีเงินซื้อได้เท่านี้ แม้ว่าเธอจะคู่ควรกับร้านอาหารชั้นยอด พิซซ่าแห้งๆก็อร่อยได้ถ้ามีเพื่อนดีๆกินด้วยกันน่ะ เราคุยกันจนเห็นไมล์หน้าซีดเป็นหิมะ ข้างหลังมีปีศาจเหรอ เปล่า มีผู้หญิงหน้าโกรธอยู่ ชาลอตหมายความว่ายังไงอะลูกเสียเวลาไปกับคน no name แบบนี้เหรอ ไมล์เป็นคนดีนะ แม่ก็เคยแต่งงานกับคนที่คิดว่าดี แต่เป็นความผิดพลาด อ๋อ หนูคือความผิดพลาดเหรอ ไม่ แม่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ฉันหมกตัวอยู่ในห้องจนถึงตอนเช้า นั่นเป็นวันแรกที่โรงเรียนใหม่ แต่ว่าพอฉันไปเข้าห้องน้ำ ฉันก็จำหน้าตัวเองไม่ได้ หน้าฉันมีแต่สิวเม็ดเป้งเต็มไปหมดเลย ฉันกรี๊ด แล้วแม่ก็วิ่งมา แล้วเกือบจะหัวใจวายตอนที่เห็นฉัน ไม่ หน้าลูก ผิวสวยใสของลูก เพราะเจ้าหมอนั่นกับพิซซ่านั่นแน่ๆ แม่ลากฉันไปโรงพยาบาลและหวังว่าหมอจะให้ยาวิเศษกับฉัน นี่เป็นเพียงแค่สิวที่เกิดจากฮอร์โมนวัยรุ่นเท่านั้นเองนะคะ เราจะทำการทดสอบนิดหน่อย และจะสั่งครีมทาให้ เดี๋ยวสิวจะค่อยๆหายไป หลังจากนั้นแม่ก็พาฉันไปโรงเรียนใหม่สักที ลูกไฮโซคงจะไม่ชายตามองลูกซ้ำสองแน่ แต่อย่างน้อยลูกก็จะได้เรียนดีๆ ทำไมแม่ไม่คิดว่าเศรษฐีจะรักหนูที่นิสัยบ้างล่ะ คิดว่าหนูไม่มีอะไรนอกจากหน้าตาเหรอ หน้าตาดีช่วยเปิดโอกาส แม่รู้ดี แม้ว่าแม่จะเรียนจบมาเป็นหัวกะทิของฉัน คือใจหนึ่งฉันก็สงสารแม่ แต่อีกใจฉันก็โกรธท่าน ฉันก็เลยลงรถไปเงียบๆ ฉันกลัวมากเลยว่าพวกเด็กไฮโซจะล้อเลียนฉันและฉันก็คิดถูก หวังว่าสิวพวกนั้นจะไม่ติดต่อนะ ถ้าฉันเป็นเธอ ฉันจะไม่ออกจากบ้าน ถ้าไม่มีถุงคลุมหัวเนี่ย หัดทำตัวเป็นมิตรสักครั้งไม่ได้เหรอ พูดจริงนะ ลองดูซะบ้าง ลอยไปปกป้องพวกขี้แพ้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ อย่าไปสนใจเลย ฉันไม่เห็นว่าสิวเธอจะเป็นอะไร ฉันว่าเหมือนกลุ่มดาวจะตายไป ว้าว ลอยแหกภาพจำไปเลยค่ะ เขาไม่ใช่แค่ลูกไฮโซ แต่ยังเป็นคนโรแมนติก ใจดี เขาอกเข้าใจ ลอยใช้เวลาทั้งวันช่วยฉันปรับตัวกับโรงเรียนใหม่อย่างอดทน เขาไม่ได้ชอบฉันที่ลุคสวยเป๊ะ แม่คิดผิดไปหลายอย่างเลย หลังเลิกเรียนลอยก็ชวนฉันไปบ้านของเขา มันเกิดขึ้นเร็วมากเลย ก็โอเค ไปกัน เรามาถึงตึกระฟ้าขนาดใหญ่ในแมนฮัตตัน พ่อแม่ของลอยเป็นพวกหัวสูงตัวจริง พวกเขามองฉันเหมือนลอยไปเจอฉันมาจากตลาดนัดมือสอง แม่ พ่อ นี่แฟนสาวของผมครับ ชาลอต แฟนสาวเหรอ เออ ลูก แม่ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม พวกเขาเข้าไปอีกห้องนึงแต่ฉันได้ยินหมดทุกคำพูด ลูกเสียสติไปแล้วหรือไงอ่ะทำไมพายายนั่นมาที่บ้านถ้าคนเห็นลูกกับสาวน่าเกลียดแบบนั้นชื่อเสียงครอบครัวเราป่นปี้หมดแน่ผมบอกแล้วผมอยากจะได้เรือยอชต์ส่วนตัวถ้าไม่ซื้อให้ผมจะคบกับยายขี้เรนั่นให้พ่อแม่อกแตกตายก็ได้เราจะซื้อเรือยอชต์ให้เลิกทำเราขายหน้าก็พอนี่ลอยใช้ฉันเพื่อยั่วโมโหพ่อแม่เหรอฉันไม่รอให้เขาทิ้งฉันหรอกแล้วก็ออกไปเองแบบเชิดๆฉันรู้สึกเศร้าแล้วก็ทำไมไม่รู้ฉันคิดถึงแต่ไมล์เขาจริงใจมาตลอดเขาจนแล้วมันจะต่างอะไรกันล่ะบางทีเราสองคนอาจจะเกิดมาเพื่อรวยไปด้วยกันก็ได้ ฉันไปที่ร้านพิซซ่าที่ไมล์ทำงานอยู่เมื่อเขาเห็นฉันเขาก็สะดุ้งหนีเหมือนฉันช็อตไฟฟ้าเขาอะไรเนอะเกิดอะไรขึ้นกับหน้าสวยๆของเธอมันก็แค่สิวเนอะแค่สิวเหรอมันใหญ่น่าเกลียดมากเลยเดี๋ยวนะนี่นายชอบฉันแค่เพราะว่าหน้าตาเหรอแง่สิถ้าไม่ใช่เพราะว่าหน้าสวยๆของเธอฉันคงไม่สนใจเธอด้วยซ้ำอ่ะฉันอดไม่ได้ก็เลยตบเข้าไปสิวฉันสักวันก็หายแต่นายนี่มันโง่ยังไงก็ไม่หายหรอก ฉันวิ่งกลับบ้านแล้วก็กอดแม่ท่านลูบหัวฉันอยู่นานเลยและฉันก็เล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ท่านฟัง วันนี้มันทำให้หนูหมดแรงมากค่ะแม่ผิดเองจ้ะลูกแม่สอนว่าโลกนี้ถ้าไม่สวยก็ขี้เรหนูไม่ได้โกรธแม่แม่แค่อยากให้หนูมีชีวิตที่ดีขึ้นฉันคิดว่าคงจบแค่นี้แต่แล้วก็มีอันธพาลบุกเข้ามาในบ้านพวกเขาเหมือนหลุดมาจากหนังห่วยๆเกี่ยวกับแก๊งอันธพาลเลยพวกเธอต้องมากับเราเราจะไม่ไปไหนทั้งนั้นจนกว่าพวกคุณจะอธิบายมาว่าเป็นใครและเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นี่เธอเธอไม่อยู่ในจุดที่จะมาสั่งเราสักหน่อยอ่ะฉันบอกว่าเธอจะต้องมากับเราพวกกุยนั่นพาเราไปที่บ้านนะวาลารีสามีเธอคุณสไตล์นั่งอยู่บนเก้าอี้นัวเหมือนบอสมาเฟียนะวาลารีดูเปลี่ยนไปจนจำไม่ได้เธอยืนข้างๆสามีเหมือนเป็นสาวใช้และเขาทำเหมือนเธอเป็นเฟอร์นิเจอร์เลย เมียไร้สมองของฉันดันให้เงินกับญาติหน้าโง่ของเธอไปเงินของฉันตกใจละสิฉันอยากได้คืนไม่งั้นเกิดเรื่องแย่ขึ้นแน่ เขาไม่ได้ล้อเล่นใช่แล้วเวลาล้อเล่นจบแล้วเธอมีเวลาหนึ่งชั่วโมงเขาดูเหมือนคนบ้าจริงๆแม่กับฉันขอคืนเงินจากโรงเรียนใหม่และเอาไปคืนคุณสไตล์ แต่เขาอยากจะให้เราจ่ายดอกเบี้ยด้วยเราไม่มีทางเลือกนอกจากทำงานเป็นสาวใช้ในบ้านเขามันแย่มากเลยค่ะเราทำความสะอาดสระทำอาหารแล้วก็รีดเสื้อผ้าที่แพงกว่าอพาร์ตเมนต์ของเราซะอีกแต่ที่แย่ที่สุดก็คือการเห็นว่าคุณสไตล์ทำตัวใส่น้ายังไงเขาไม่เคารพหรือว่ารักเธอเลย ภรรยาเขาเหมือนกับเครื่องประดับสวยๆตอนนี้แม่กับฉันรู้แล้วว่าชีวิต perfect ของน้าวาลารีเป็นแค่ภาพลวงตาไม่นานเราก็ใช้หนี้จนหมดแต่ก่อนกลับแม่ตัดสินใจคุยกับน้องสาวทำไมปล่อยให้ไอ้ปีศาจนั่นทำกับเธอแบบนี้นี่คือราคาเพื่อให้ได้อยู่อย่างหรูหราที่ฉันต้องทำก็คือทำตัวเองให้ดูดีถ้าฉันน่าเกลียดสามีจะหาคนที่สาวกว่าฉันมาแทนที่ วาเลรี่เธอสมควรได้ดีกว่านี้นะ ใช้เวลาพักหนึ่งเลยแต่เราก็โน้มน้าวนะวาเลรี่ได้ว่าเธอควรจะหนีออกจากกรงถ้าทิ้งคุณสไตน์ทนายของเขาทำทุกอย่างที่เป็นไปได้เพื่อให้น้าไม่ได้อะไรเลยหลังจากหย่าไม่มีรองเท้าแพงๆไม่มีวิลล่าสุดหรูแต่ก็ไม่เป็นไรวาเลรี่ได้อิสรภาพเธอย้ายมาอยู่กับเราเรามีความสุขทุกวันเลยและคอยดูแลกันเองในเมืองใหญ่แห่งนี้ ส่วนฉันฉันก็ยังถ่ายรูปถ่ายใบหน้าแสงบนหน้าต่างเด็กๆวิ่งผ่านสายฝนหนุ่มเล่นกีตาร์ไม่นานสิฉันก็หายแต่ความรักต่อโลกนี้ยังไม่จางภายหลังฉันถึงกับจัดนิทรรศการชื่อว่าจิตวิญญาณของเมืองขึ้นซึ่งฉันนำเสนอรูปถ่ายนิวยอร์กพวกมันแสดงถึงเมืองจริงๆและนั่นคือกุญแจสู่ความสำเร็จของฉันจากนั้นลอยก็โผล่มาอืมผิวเธอเธอเปลี่ยนไปนะตอนนี้สวยขึ้นแล้วทำไมเราไม่ไปเดทด้วยกันจริงๆล่ะไม่เอาล่ะฉันไม่อยากได้แฟนที่ตัดสินคนจากหน้าตาแน่ใจเหรอฉันเป็นเศรษฐีทำให้เธอมีความสุขได้นะฉันจะเป็นเศรษฐีเองและทำให้ตัวเองมีความสุขไปจากนิทรรศการฉันซะมันไม่ใช่ชัยชนะมันคือชีวิตจริง